ใครเป็นสายกับแกล้มก็ต้องมามุงทางนี้แล้ว ชีวิตติดครัววันนี้เจจะมาแจกสูตรเมนูหมูสามชั้นมะนาวเปรี้ยวแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดถูกใจสายแซ่บแน่นอน หมูสามชั้นสไลด์นุ่มๆราดน้ำยำเผ็ดๆนัวๆเปรี้ยวหอมมะนาวทำกินง่ายมาก บอกเลยว่าดูคลิปจบแล้วเอาไปทำตามกันได้แน่นอน มาจดสูตรกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นสไลด์หมูสามชั้นให้เป็นแผ่นบางๆ ขนาดเท่าๆกัน เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะ หรือใครที่หั่นเองไม่ถนัดจะซื้อแบบหั่นแล้วจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาเลยก็ได้นะ วงการกินหมูสามชั้นนี้เข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆ จะเอาไปย่าง เอาไปยำจะเอาไปทอดก็อร่อยหมดทุกอย่าง กินไม่เบื่อเลย love สุดๆ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ เมนูหมูสามชั้นมะนาวจะขาดมะนาวไม่ได้อยู่แล้ว เอามะนาวมาหั่นแบ่งให้เป็นซี่ๆ เตรียมเอาไว้ ใครชอบแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆก็เตรียมเอาไว้เยอะๆได้เลยค่ะ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน แล้วก็มาเตรียมน้ำยำแซ่บๆกันต่อเลยค่ะ ใส่รากผักชีลงไปโขลกในครกตำให้แตกละเอียด จากนั้นก็ใส่กระเทียม พริกจินดาเขียว และพริกจินดาแดง ลงไปตำรวมกันในครกตำให้ละเอียดเข้ากัน ดูจากสีก็มั่นใจได้เลยว่าเผ็ดแซ่บตาแตกแน่นอน ใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ แซ่บหลาย หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง บีบมะนาวลงไป แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้น้ำยำหรือน้ำราดแซ่บๆแล้ว ตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมกระทะ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว ก็นำหมูสามชั้นสไลด์ลงไปต้มในกระทะได้เลย ต้มทิ้งไว้ไปเรื่อยๆ จนหมูเปลี่ยนสีสุกจนทั่วแบบนี้คือได้ที่แล้วนะคะสามชั้นแผ่นบางๆ เคี้ยวนุ่มกำลังพอดีเลย เดี๋ยวเราจะเอาสามชั้นไปคลุกกับน้ำยำค่ะ ค่อยๆ ตักน้ำยำราดลงไปให้ฉ่ำเลย ชอบแซ่บๆก็ใส่ลงไปจุกๆได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกลิ่นความแซ่บเตะจมูกมาก มองจากดาวอังคารมาก็รู้ว่าอร่อยแน่นอน ปิดท้ายด้วยมะนาวหั่นซี่ที่เตรียมเอาไว้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ ได้ที่แล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูหมูสามชั้นมะนาวเปรี้ยวๆแซ่บๆหมูนุ่มเคี้ยวเพลินสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ